การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ผู้คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคมครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับวันนี้นะฮะขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามทีคุณจะได้รับการตอบรับที่ดีได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับวันนี้นะฮะรู้สึกว่าจะอิ่มหมีพีมันมากเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นการกินการอยู่นั้นจะอุดมสมบูรณ์ซึ่งอาจจะมีผลต่อคนที่รักษาสุขภาพนะครับคนที่เกิดวันอังคารครับวันนี้ฮะต้องระวังไว้เรื่องของการพูดจาไม่เข้าหูคนซึ่งตรงจุดนี้อาจจะสร้างรอยแผลเป็นรอยช้ำในจิตใจให้กับคนรอบตัวได้นะครับต้องระวังไว้คนที่เกิดวันพุธนะฮะวันนี้นะฮะเป็นมุมของการสะดวกสบายนะครับมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาอุปสรรคในช่วงก่อนหน้าสามารถที่จะมาลายหายไปในรอบวันนี้ได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับวันนี้ครับถ้าสมมุติว่าคุณเครียดเรื่องของการงานมีโอกาสนะฮะหาเรื่องเดินทางนะฮะจะเป็นสิ่งที่บรรเทาความทุกข์ใจความไม่สบายใจความเครียดของคุณให้ผ่านพ้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับวันนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับการงานถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับแต่ต้องพึงระวังไว้เรื่องของสุขภาพร่างกายทำงานแบบพอดีพอดีจะตอบโจทย์ที่สุดครับในรอบวันนี้คนที่เกิดวันเสาร์นะฮะมุมในเรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับใครยังไม่เป็นก็มีสิทธิ์เป็นนะเจ็บป่วยโดยง่ายเพราะฉะนั้นนะฮะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะไปใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบข้างของตัวคุณเองนะครับ